นี่ก็ดึงหน้าชั้นลึก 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 แล้วแบบไหนล่ะ ลึกจริง คลิปนี้มีคำตอบครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นโฆษณาต่างๆนะครับที่บอกว่าดึงหน้าชั้นลึกแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมีใครพูดถึงนะครับว่าการดึงหน้าชั้นลึกจริง ๆ แล้วเนี่ยมันยังแบ่งได้อีกรวมๆมัดรวมกันคือ 2 แบบนั่นเองนะครับ การดึงหน้าชั้นลึกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับ เริ่มจากโครงสร้างใบหน้าตามรูปนี้นะครับ ใบหน้าคนเราเนี่ยแบ่งเป็น 5 ชั้น จะเห็นว่าชั้นที่ 1 ชั้นที่2เนี่ยคือชั้นผิวหนังกับชั้นไขมัน ชั้นที่ 3 คือชั้นกล้ามเนื้อ ใต้ชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีเส้นประสาทสีเหลืองๆวิ่งอยู่ ร่วมกับมีตัวเอ็นยึดเกาะนะครับที่ทำให้ใบหน้าเราเนี่ยมันมีความเป็นหลุมเป็นร่อง ความสำคัญเนี่ยมันคือตรงจุดนี้ครับ คือเราต้องมีการไปตัดพวกเอ็นยึดเกาะแล้วดึง จากชั้นลึกคือใต้ชั้นกล้ามเนื้อจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะมีเทคนิคอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับที่ดึงหน้าชั้นลึก 1 จะเรียกว่า SMAS plication เทคนิคที่เรียกว่าการเย็บ SMAS เฉยๆนะครับ การเย็บ SMAS เฉยๆเนี่ยคือการเปิดผิวหนังเข้าไป พอเจอชั้น SMAS ปุ๊บเราก็เย็บชั้น SMAS เข้าหากันโดยตรงเลยแบบนี้จะไม่มีการเปิดใต้ชั้น SMAS นั่นเอง กลุ่มนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ใบหน้าหย่อนคล้อยไม่มากนะครับ อาจจะยุบโหนกตัดกรามมาในวัยที่อายุประมาณ 30 นิดๆหย่อนนิดเดียวเนี่ยดึงใบหน้าชั้นลึกเทคนิคเนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้เทคนิคนี้ในคนไข้ที่อายุมากๆ การดึงแบบนี้จะดึงได้ไม่เยอะไม่ถึงร่องแก้มไม่ถึงร่องน้ำหมาก ข้อดีของมันคือพักฟื้นเร็วบวมช้ำน้อย แล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดไม่นาน แต่ข้อเสียเลยครับคือตัวผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานเท่ากับวิธีที่ 2 ที่ผมกำลังจะพูดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนึกเป็นภาพเหมือน spring effect เนี่ยคือเวลาเราดึงเย็บกล้ามเนื้อเข้ามาหากันเนี่ยมันก็เหมือนเราอะแค่ย้ายยืดสปริงมาวันหนึ่งเนี่ยสปริงตัวนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับ มันก็ทำให้ใบหน้าหย่อนกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับคือวิธีที่ 2 นั่นเองครับคือการดึงชั้น Deep Plane จริงๆ หรือเทคนิคของ Ultimate Face Lock นะครับคือเราจะดึงใต้ ชั้น SMAS คือเราจะไปตัดสปริงทิ้ง แล้วเราก็มีการย้ายนะครับตัว SMAS ขึ้นมาเย็บใหม่ ดังนั้นเทคนิคที่2เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อยมากๆครับในกลุ่มที่อายุเยอะนะครับ มีร่องแก้มเยอะ ร่องน้ำหมากเยอะ กรอบหน้าไม่ชัด มีความกระเปาะแก้มตรงกรอบหน้าเนี่ยนะครับ ข้อดีของเทคนิคนี้เนี่ยคือเรื่องของผลลัพธ์นะครับ แน่นอนมันอยู่ยาวนานกว่าครับ เพราะว่าจากเอฟเฟกหรือ mechanism ที่ผมพูดมากลไกทั้งหมดเนี่ยจากงานวิจัยนะครับบอกมาอย่างนี้เลยนะครับ ข้อที่2นะครับในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติหมายว่าเราสามารถตัด SMAS ส่วนเกิน พอเรามีการเลาะ SMAS เข้าไปข้างล่างเนี่ยแล้วเราดึง SMAS เนี่ยเราจะสามารถดีไซน์การวาง SMAS ในทิศต่างๆ ได้ แล้วเราสามารถตัด SMAS ส่วนเกินนะครับทำให้ไม่ว่าใบหน้าจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเราสามารถดีไซน์ได้ว่าตรงนี้มันยุบตรงนี้มันบุ๋มเราก็สามารถที่จะไปเติมมันได้ และข้อดีข้อสุดท้ายนะครับคือการดึงเทคนิคนี้เราจะต้องเห็นตัวไขมันกระพุ้งแก้มและเส้นประสาทเกือบทุกเส้น แล้วมันก็สามารถที่จะย้ายหรือว่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มออกในคนที่อ้วนหน้าอ้วนเราสามารถตัดไขมันกระพุ้งแก้มออกได้ ในคนที่บริเวณใต้โหนกแก้มเนี่ยมันบุ๋มบางคนอาจจะเป็นครับ เราก็สามารถย้ายไขมันกระพุ้งแก้มมาใส่บริเวณนี้ได้นะครับนั่นคือข้อดีของการดึงหน้านะครับชั้น deep plane จริงๆแต่ข้อเสียแน่นอนครับการดึงชั้น deep plane มันใกล้เส้นประสาทตามรายงานการวิจัยนะครับก็อาจจะพบได้ว่ามันมีโอกาสบาดเจ็บต่อเส้นประสาทประมาณ 1-2% แต่ถ้าเกิดเราทำครับกับศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญโอกาสเหล่านี้จะลดลงมากความเสี่ยงจะน้อยลงมากแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องพักฟื้นแน่นอนครับการดึงใต้ชั้น SMAS เนี่ยการพักฟื้นจะนานกว่าเล็กน้อยเนื่องจากว่ามันจะมีความบวมมากกว่าเพราะเราทำมากกว่านะครับแต่อย่าลืมว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะมากกว่าอยู่ได้นานกว่าเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของใบหน้าได้ทุกรูปแบบนั่นเองครับแล้วหลายคนก็อาจจะมีคำถามอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าหมอดึงแบบไหนให้จริงๆแล้วเนี่ยหลังทำก็ตึงเหมือนกันทั้งคู่นี่แหละครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้สังเกตง่ายๆก็อาจจะเป็นเรื่องผลลัพธ์นะครับเรื่องของผลลัพธ์จะได้ผลลัพธ์ที่นานกว่าแต่กว่าจะเราจะรู้ครับมันก็อาจจะนานไปแล้วนะครับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดจะให้ลองคิดก็อาจจะมีการขออนุญาตนะคุณหมอนะครับว่าถ่ายคลิปนะครับหรืออาจจะเป็นถ่ายรูปนะครับว่าเขาดึงแบบไหนนะครับถ้าเกิดดึงชั้นที่เป็น deep plane จริงๆรูปก็อาจจะเป็นประมาณนี้ตามไดอะแกรมนะครับคือต้องเห็นผิวหนังเปิดนะครับแล้วก็เห็นชั้น SMAS เปิดอาจจะเห็นในเรื่องของตัวเส้นประสาทแล้วก็ตัวไขมันกระพุ้งแก้มข้างล่างประมาณนี้นะครับที่เป็นการดึงชั้น SMAS จริงๆสรุปนะครับการดึงทั้ง2แบบเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับก็ขึ้นกับว่าเราจะเลือกการดึงเนี้ยกับใครนะครับกับคนไข้แบบไหนถ้าเกิดเป็นเทคนิคแรกครับคือการทำ SMAS plication หรือว่าจะเป็นการทำ max lifting เป็นการเย็บสอยเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่ยุบโหนกตัดกรามมาอายุไม่มากหย่อนคล้อยไม่มากอันเนี้ยใบหน้าที่ดูไม่อ้วนมากโหนกไม่สูงมากเนี่ยเวลาดึงมันก็ดึงนิดๆได้ทำให้ดูมีความกระชับมีความเป๊ะมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นเทคนิคที่2ที่เป็นการดึง deep plane จริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกกลุ่มนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของ ตัวร่องแก้มเยอะใบหน้าหย่อนคล้อยมากร่องน้ำหมากเยอะกรอบหน้าไม่ชัดหางตาตกเยอะแบบนี้ครับอายุมากๆแบบนี้เราควรจะเลือกเทคนิคแบบนี้นะครับเพื่อทำให้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและแก้ไขปัญหาให้ได้ผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดนะครับ ในการผ่าตัดนั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการดึงหน้าถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยลองพิจารณาในเรื่องของตัวสถานพยาบาลแล้วก็ตัวแพทย์นะครับศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดเนี่ยควรเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าถ้าดึงไม่ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นเรื่องของตัวเส้นประสาทบาดเจ็บทำให้เรามีปัญหาเรื่องปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวตามมาได้ดังนั้นก็ต้องทำนะครับกับศัลยแพทย์ที่คุ้นเคยนะครับกับตำแหน่งของเส้นประสาทกายวิภาคของใบหน้าโครงสร้างชั้นต่างๆของใบหน้าเป็นอย่างดีนะครับและคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดนั่นเองครับ